สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการ ผสมน้ำยานะครับ เพื่อที่จะเช็ดยางเราให้ดำนะครับ อีกหนึ่งสูตรนะครับ ที่สูตรนี้หลายท่าน อาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ นะครับยางเราก็ เก่านะครับ เราต้องผสมน้ำยาเองนะครับ เอามาเช็ดยางครับ เพื่อให้ดำแล้วก็เงา กันฝุ่นได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะครับ นะครับ เราก็ มาผสมกันเลยนะครับ ก็คือน้ำ เป็นน้ำเปล่าเรานะครับ ครึ่งขวดนะครับ นี่ครับที่เห็นก็คือ น้ำเชื่อมนะครับ เพราะว่า น้ำเชื่อมทำมาจากน้ำตาลนะครับ น้ำตาลก็จะมีสาร ตึงผิวนะครับทำให้ยางเรา ตึงนะครับ ผิวเขาตึงครับทำให้ มองดูเป็นสีดำนะครับ ก็จะใช้สองช้อนโต๊ะนะครับ นี่ครับน้ำเชื่อมสองช้อนโต๊ะนะครับ ครับต่อไปก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มที่ใส่ไปก็เพื่อ อ่าทำให้เข้มข้นแล้วก็ มีกลิ่นหอมที่สำคัญนะครับ ฝุ่นไม่เกาะนะครับ ถ้าเราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เราก็จะใส่ไปสามช้อนนะครับสามช้อนโต๊ะนะครับ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ น้ำยาปรับผ้านุ่ม นี่ครับบางท่านก็เคยเห็นนะครับ ว่าผสมใช้เองแต่ว่าไม่รู้ว่าส่วนผสมแต่ละอย่างมีหน้าที่อะไรนะครับ ก็คลิปนี้ ก็เลยจะ ขออนุญาต อธิบายให้ทุกท่านได้รู้ครับว่า แต่ละ นี่ครับแต่ละอย่างว่าเขามีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ครับ ต่อไปก็คือ น้ำยาล้างจานนะครับ ที่จะขาดไม่ได้เลยนะครับ คือน้ำยาล้างจานนะครับ สูตรนี้เราไม่ใช้พวกน้ำมันพืชนะครับ เพราะว่า หลายท่านก็บอกว่าน้ำมันพืชเวลาใช้ วิ่งไปนานๆเกิดความร้อน แล้วทำให้ ยางลื่นนะครับ นี่ครับน้ำยาปรับ อ่า น้ำยาล้างจานนะครับ ก็ใช้สามช้อนนะครับสามช้อนโต๊ะนี่นะครับ น้ำยาล้างจานก็คือ ป้องกันมดขึ้นนะครับ ที่เขาใส่น้ำยาล้างจานนะครับ เพราะว่ามดเมื่อโดนน้ำยาล้างจานแล้วเขาจะหนีนะครับแล้วก็ตายนะครับ เขาได้กินนะครับ ครับหลังจากที่เรามิกหรือผสมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ เอาไปฉีดนะครับแล้วก็เช็ดได้เลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรามิกหรือผสมกันแล้วก็จะได้สีออกมาแบบนี้นะครับ น้ำเปล่าสามร้อย มิลลิลิตรนะครับ ต่อ น้ำเชื่อมเรานะครับสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มสามช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำยาล้างจานสามช้อนโต๊ะนะครับนี่ครับก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับเดี๋ยวเราไปเช็ดยางกันดูครับ ยางเราก็ยังไม่ได้ล้างนะครับเราจะไป ทำการเช็ดตอนนี้เลยนะครับ นะครับแล้วก็ทำการเทใส่นะครับหรือใครจะเอาใส่หัวฉีดก็ได้นะครับแล้วก็ฉีดไปเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็เช็ดไปเลยนะครับเห็นไหมครับ จากที่ ก่อนหน้านี้นะครับเขา ดำแล้วก็ ดูเก่านะครับตอนนี้ยางเรานะครับก็จะ ดำนะครับ นี่ครับก็ไม่ต้องกลัวมดขึ้นนะครับเพราะว่า เราใช้น้ำยาล้างจานนะครับผสมลงไปนะครับ นี่ครับก็น้ำเชื่อม ไม่จำเป็นนะครับต้องซื้อมาเป็น อ่าที่เขาขายเป็นถุงนะครับ สามารถใช้น้ำเชื่อมจาก ขนมอะไรเราได้ครับที่เราซื้อมาแล้วก็น้ำเชื่อมเหลือนะครับแล้วก็เอามาผสมเช็ดยางนะครับ นี่ครับเช็ดไปแล้วก็ ดำอ่า ทันตาเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับสูตรวิธีนี้นะครับ นี่ครับรับรองฝุ่นไม่เกาะนะครับ นี่ครับขนาดเรายังไม่ได้ล้างยางนะครับเราก็เอามาเช็ด ได้เลยนะครับ ยางเราก็จะใหม่นะครับทำให้ รถเรานะครับดู อ่ะน่ามองนะครับ นี่ครับก็เป็นสูตรวิธีการที่เราผสมใช้เองนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราทาไว้นะครับจนแห้ง นะครับก็ผมได้วิ่งไปหนึ่งวันแล้วครับเราก็มาดูครับก็ยังดำอยู่นะครับ นี่ครับอ่ายางเรานะครับ ก็ดำนะครับ ก็หลายๆท่าน ขอมาครับคือขอมาคือว่าตอน อ่าทาไว้แห้งแล้วเขาจะจะดำเหมือนเดิมไหมครับก็นี่ครับ ให้ทุกคนดูนะครับหนึ่งวันนะครับที่ผมวิ่งนะครับรถนะครับ ก็ประมาณ หลายสิบกิโลนะครับ ยางนะครับก็ดำเหมือนเดิมครับฝุ่นไม่เกาะ นะครับ ครับก็ดูทั้งตอน เปียกแล้วก็ตอนแห้งเลยนะครับ นี่นะครับ สูตรนี้ไม่ต้องไปกลัวยางเราจะลื่นหรือจะเปื่อยจะบวมนะครับ เพราะว่าผมได้ทดลองเอา ก่อนที่จะเอามาเช็ดยางเราครับผมได้ทดลองใช้หนังยางนะครับที่เรารัดถุงกับข้าวเรานะครับ เอาไปแช่ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หนังยางเราก็สภาพเหมือนเดิมนะครับปกตินะครับไม่ อ่าไม่บวมนะครับ นะครับก็สามารถทาได้นะครับไม่เป็นอันตรายต่อ อ่ะยางเรานะครับ ก็หลายๆท่านก็กลัวว่าเราทาไปนะครับ จะเกิดปฏิกิริยากับยางเราไหมทำให้ยางเราบวมเปื่อยนะครับแล้วก็อาจจะระเบิดนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าผมทดลองแล้วครับ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ